เดินมา
ครับพี่ อ่าแป้ง อันนี้ทำสองโลนะสเกลสองโลใช้แป้งอเนกประสงค์
ใช้แป้งอเนกประสงค์
นะใช้แป้งอเนกประสงค์สองกิโลต่อน้ำเท่าไหร่นะ
ต่อน้ำหนึ่งขวด
ต่อน้ำหนึ่งขวดนี่
เนี่ย
ขวดนี้เท่าไหร่นะ
ลิตรครึ่งค่ะ
ลิตรครึ่งอ่าลิตรครึ่ง อันนี้ก็ถุงละโลนะอันนี้ลิตรครึ่งก็ใส่คุถัง
แล้ว แล้วต่อไปก็ ใส่ <laughs> แล้วก็เอาดีน้ำตาลใส่
อันนี้ดีน้ำตาลใส่เพื่ออะไรครับ
ค่ะ ใส่เพื่อให้มันมีรสหวานหน่อย
อะไรนะ
ให้มันมีรสหวานหน่อย
ให้มันหวานหวานใส่ดีน้ำตาลยาวเยอะหยิบมือเดียว
นิดเดียวไม่ต้องหยิบมือค่ะหยิบมือเยอะไป
หยิบมือเยอะไปครึ่งของหยิบมือ
<laughs> ที่ของหยิบมือ
เออนี่อะไรครับ
แล้วก็เกลือใส่เกลือ
มีเกลือด้วย
ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะเออเกลือสามช้อนโต๊ะ
เกลือสามช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะของหวานนี้นะคะ
ต้องปาดด้วยนะ
จ้ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแอมโมเนีย
เกลือแล้วแอมโมเนียครับ
แอมโมเนีย
แอมโมเนีย
แอมโมเนีย เจ็ดถึงแปดช้อนชาช้อนชาค่ะ
ช้อนอะไรเนี่ยช้อนชา แอมโมเนียเจ็ดถึงแปดช้อนชานะครับ
ค่ะ
ปาดด้วยนะ ในนี้จะมีช้อนให้ปาดด้วย หรือไปซื้อช้อนเอาเองอ่ะยี่สิบบาททุกอย่าง
ใช่ซื้อไปยี่สิบบาท
เออ เออเจ็ดแปดช้อนชา เออ
ถ้าไม่อยากนั่นมากก็เอาแค่เจ็ดพอ
ไม่อยากเค็มมากก็เอาเจ็ดพอนะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นผงฟูค่ะผงฟูสองช้อนชา
อ่านี่ผงฟู ผงฟูสองช้อนชา
ก็ปาดเหมือนกัน
ปาดเหมือนกันนะ สองช้อนชา
ต่อไปก็เป็นเบกกิ้งโซดา
อ่าอันนี้ เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานะครับ สอง อันนี้ครึ่งช้อนชา อ่านี่ครึ่งช้อนชา
ใส่ไปสอง
ครับ
สองช้อน
เดี๋ยวผมผมขอนิดนึง
อันนี้เนี่ย สองครึ่งช้อน
แต่ละช้อนเนี่ยจะมีตัวบอกว่าขนาดเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับทุกอันเลยก็เลยจะไม่หลงกันนะครับอ่าไม่หลงกัน
แล้วก็
ไปซื้อได้ที่ร้านยี่สิบบาทอันเนี้ยเออ
ร้านขายพวกเบเกอรี่หรือร้านยี่สิบบาทอะไรที่ค่ะ
ครับอันนี้ยีสต์
นี้ยีสองช้อนครึ่งครึ่งช้อนชานี่นะคะช้อนอันนี้ใส่สองช้อน
อ๋อ ใส่หนึ่งช้อนชาแต่ว่าใส่ทีละครึ่งช้อนชาสองครั้ง หนึ่งช้อนชา ครับ
เพราะคนสอนเขากำลังสอนคน
ครับ
อันนี้สุดท้ายนะคะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วก็คนให้เข้ากัน
เอ่อคนให้เข้ากันเอาใกล้ๆนี่แหละต้องหมายใกล้ๆเนี่ยเอ่อ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า
เอ่อ
แป้งเนี้ยหลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยมันต้องทิ้งไว้ไม่น้อยกว่าแปดถึงสิบชั่วโมงใช่ไหมครับก่อนที่จะเอาออกทอดเออเพราะนั้น
ค่ะ หกหกถึงแปดชั่วโมงทอดได้แล้วค่ะ
หกถึงแปดชั่วโมงถึงค่อยทอดได้เออ
ก็คือมันฟูขึ้นมาเต็มถังแล้วก็ทอดได้แล้ว
อ่าโอเค อันนี้จะทำให้ได้
อันนี้
เต็มถังเนี้ย
ค่ะ
สองกิโลอ่าจากนั้นค่อยๆใส่แป้งลงไป
สองกิโลจะใส่ ใส่แป้ง ลมพัด
ปกติเราใช้อะไรกวนหรือใช้มือหรือว่าถุงมือ
ใช้มือค่ะ ถ้าใช้ถุงมือนี่เราจะไม่ได้สัมผัสแป้ง เราจะไม่รู้นะคะว่า
อ๋อไม่รู้ว่ามันเนื้อมันเนียนขนาดไหน
ใช่ค่ะ ว่า
ใส่ลงทีเดียวเลยเนาะ
เหนียวเหนียวแค่ไหนพอดี อย่างเงี้ย
อืมครับ
นะ
อืม
ลมแรงจัง แล้วก็เอามือลงไป
อืม
คนแป้งให้มันเข้ากับน้ำ
อืมมันจะพอดีของมันแหละ
แค่นี้ค่ะ แล้วมันก็จะพอดี แต่ถ้ามันเหนียวไป เราก็เติมน้ำเหยาะลงไปนิดหนึ่ง
อืมได้ปรับเอาได้
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่แป้งไง
อืม
เพราะบางทีแป้งเนี่ย
อาจจะเป็นแป้งใหม่แป้งเก่าเนาะแต่ความต้องการน้ำก็จะแตกต่างกัน
เวลา ใช่ ค่ะ ใช่ เนี่ยเราก็คน
อืม
คนไปเรื่อย ๆ คนให้มันเข้ากัน จนมันเหนียว
ครับ
ก็
ปกติการคนพวกนี้ถ้าเราใช้เครื่องเลยเนี่ยปั่นเลยเนี่ยจะเป็นไง
ก็คือเนี่ย มันก็ได้นะคะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้เครื่องนวดแต่ว่า
อืม
พี่ไม่ชอบใช้เครื่อง เพราะว่ามัน มันไม่รู้ไงว่าแค่ไหนพอดีใช่ค่ะ
มันเนียนแค่ไหนครับ
ใช้มือสัมผัสนี่นะ
ใช้มือแล้วเราจะรู้ว่า อา เหนียวแค่นี้พอดี อะไรเงี้ย เพราะถ้าเรา
อืมครับ
นี่มันเหนียวไป เราก็เติมน้ำนิดหนึ่งพอให้มัน
อ๋อ อืม พอได้
น้ำนิด
แค่เนี้ย
ครับ
นึง
ไอไอลิตรครึ่งไอลิตรครึ่งนี่หมายถึงว่าไออะไรเป็น
อย่าไปเติมเยอะนะคะ อย่าใส่เยอะนะ
standard ไปก่อนอาจจะบวกจะลบได้ขึ้นอยู่กับเนื้อแป้ง
ใช่ค่ะ ใช่เพราะบางทีเนี่ย ใช่ บางทีเนื้อแป้งมันแน่น ๆ เราใส่แค่ขวดเดียวมันก็พอ
ครับแป้งใหม่แป้งเก่านั่นเองเออ
เนี่ย อันเนี้ยได้แล้วไม่ต้องเติมแล้ว เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไป
อืมอ่ามาดูตอนได้แล้วเป็นไงมาดูดิ
เราใส่ลงไปเยอะนี่มันจะทำให้แป้งนี่เหลวเกินไปแล้วเราแก้ไขยาก
อืมครับ
ต้องค่อยๆเหยาะ
อืม
เนี่ย
เริ่ม
แค่นี้ได้แล้วค่ะ
อ
เหรอื
ม
ใช่ แค่นี้ไม่ต้องนวดนาน
จะทำแบบง่ายๆแต่เราไปทำเนี่ยดิ
เราก็ดูว่า <laughs>
<laughs> มันคนละอย่างเลย
เราก็ดูว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยแป้งมันมีเป็นก้อนๆอยู่ไหม เราก็ควานดูว่า
อืม
ถ้ามันไม่มีแล้วก็โอเค
ผมก็นึกว่าต้องใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เหี่ยวไม่มีแล้ว
เออ
ไอ้นั่นมันอะไรนะ
มันเท
ถ้าออกโอท็อปนี่ดังเลยนะเนี่ย
ไอ้อะไรไอ้ที่ใส่
เออ
พัฒนา
น้ำมันพืชนี่เรียกอะไรนะ
พัฒนาก็ไม่อยู่
มันมีด้วย
เอ่อ
สักคน
เหรอคะ
โรตี
อ๋อ <laughs> นวดไอ้แป้งโรตีมันต้องใส่ใช่ไหมคะ
รถดีมี
เออผมเห็นเขาใส่ไอ้
อ๋อเขาใส่เนย
เนยอะเลือดน้ำมันเออ
ไม่รู้ว่ามันไม่เคย
เขาต้องใส่เนยลงไปค่ะ เพราะว่าโรตีมันใช่
ให้มันลื่น
อืม
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆอ๋อแค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็รอให้
แค่เนี้ยเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้
อ๋อแล้วก็ทิ้งไว้เหรอคะ
ทิ้งไว้หกถึงแปดชั่วโมง
หกไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงเลย
แล้วเดี๋ยวคือเราดูระดับแป้งถ้ามันฟูขึ้นมา
ค่ะ
ประมาณ
มันจะถึงแค่ไหนครับ
ประมาณแค่เนี้ยเราก็
โอ้อีกเท่าหนึ่งอะ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เราก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
อืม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 
แค่เนี้ย
เออ
แล้วก็ปิดฝาไว้
ค่ะ
อ๋อครับต้องปิดฝาด้วยนะ
แล้วก็ปิด
ปิดฝาไว้อย่าให้มันโดนอากาศ
เออ ไม่ให้มันโดนอากาศ
ใช่ค่ะ
ครับปิดฝาไว้
อ๋อ
แค่เนี้ยใช้ได้แล้ว
เสร็จแล้วรอไม่น้อยกว่าหกชั่วโมง
แล้วสังเกตนะคะ
ค่ะ
เวลาที่นวดแป้งนะให้สังเกตดูว่ามันจะมีรูอากาศตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้
ค่ะ
เออ อันเนี้ยแป้งมันใช้ได้ละ
า อ่าครับ
อ๋อ
แต่ถ้านวดยังไม่เข้าที่มันจะไม่มีฟองอากาศตรงนี้ มันจะแน่นไปหมดเลย
อ๋อ จะแน่นไปหมดเลย
ได้ มันจะเป็นแป้งติดถังไปหมดเลย
เพราะมันต้องดู ว่ามันมีฟองอากาศด้วย
ใช่ ดูเนี่ยถ้ามันเป็นรูรูรูอย่างนี้แสดงว่าแป้งมันเหนียวได้ที่
อ๋ออันนี้หลังจากหกชั่วโมงแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้นะคะตอนที่เรานวดเสร็จ
ระหว่าง อ๋อ
คือเสร็จแล้ว
แล้วเนี่ย
นวดเสร็จแล้วเนี่ยนะอืม
ต้องมีฟองอากาศ
เราจะดูตรงเนี้ย
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีแบบช่องรูอากาศอย่างเงี้ย แสดงว่า
ค่ะ
อืม
แป้งมันเหนียวใช้ได้ไง
อืมอืมอืมเดี๋ยวต้องไปหา คลุกถังอันนี้นะ
อันนี้ที่ร้านยี่สิบบาทอะห้าสิบเก้าบาท
อ๋อ อ๋อห้าสิบเก้าบาทนะทุกถัง
ใช่อันเนี้ย ก็ เอาสามใบก็พอมั้ง
สามใบ
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่มีแป้งอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำนะเพราะว่าแป้งอันนั้นน่ะ
ครับ
ดีกว่าแป้งดาวแต่มันจะแพงหน่อยสามสิบบาท
อันนี้ยี่ห้า
ใช่
ชื่อยี่ห้ออะไรครับ
ชื่อแป้งอ่าแป้งฮกกับทานตะวันสองอย่าง
ฮก
ใช่ค่ะยี่ห้อฮกหรือว่าทานตะวัน
เออ ยี่ห้อฮกกับยี่ห้อทานตะวัน
อ่ะ
ก็แนะนำอันนั้นมากกว่าแต่จะแพงกว่ากันนิดนึง
สามสิบบาท
เออกิโลละสามสิบบาท
อันนั้นอ่ะ ใช่อันนี้ยี่สิบห้าบาทอันนี้ก็ใช้ได้แต่ว่ามัน
เอาพอได้
ความหนาบางเวลาที่เราทอดอ่ะมันจะกรอบสู้ทานตะวันอ่ะแบบเนื้อบางกว่าเวลาที่เราทอดมันจะกรอบ
อ๋อครับ ครับแล้วไอตอนขายเนี่ยไปทำไออะไรนะสังขยาใบเตยตอนไหนครับ
ทำตอนก่อนจะไป
อ๋อครับ
เมื่อไหร่อยากดูทำใช่ไหม
ก็อยากดูทำเหมือนกัน
วันไหนที่นั่นนัดก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเด็กของพี่อยู่นะคือช่วงนี้เขาหยุดถูกไหมเพราะช่วงบ่ายเขาไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมที่ขายที่ของลงถ้าเขาอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ไปทำให้ดูที่บ้านได้เพราะว่าน้องน้องเขาจะไปทอดแทน
ครับ อืมครับ อืม
เขาจะไปอยู่ที่คลองดูแทน
อืม
ให้เขาเคลียร์ธุระมาเสร็จ
ได้ครับได้ครับ
อาทิตย์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวว่าวันไหนไปได้เดี๋ยวพี่โทรนัดแล้วเดี๋ยวพี่ซื้ออุปกรณ์เข้าไป
อ่า
ได้
วันนี้ก็ได้นะทำหรือยัง
วันนี้น้องเขาไม่อยู่
อ๋ออ้าวแล้ววันนี้ไม่มีเอ่อ
ไม่ทำไม่ได้ทำ
อ๋อไม่มีสังขยาใบเตยวันนี้แล้วไปกินกันอะไรอ่ะ
ใช่ ก็มีแยมมีนม
อ๋อแยมมานมก็ได้โอเคครับ
กินกับนมก็ได้ กินกับกาแฟก็ได้โอวัลติน
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าลูกน้องไม่อยู่เดี๋ยวพี่จะทำเพราะว่าถ้า
อ๋อครับวันไหนก็บอกแล้วกันนะครับเออได้ได้
ค่ะ
ส่วนมาก
เอามาน้องไหมมาใกล้ๆนี่อีกที
เดี๋ยวถ้าถ้าวันไหนในนั้นนะคุณหมาย
ครับ ชี้อีกทีหนึ่งอันนี้ผงฟ
อย่างวันเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าวันจันทร์หรือวันอังคาร
ู ครับได้ตอนไหนบอกเลยนะครับพี่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่โทรนัด
อันนี้ผงฟูอันนี้เกลือ อันนี้อ่า
แอมโมเนีย
อ๋ออันนี้แอมโมเนียอันนี้
โซดาเบกกิ้งโซดา
เกลือไอเบกกิ้งโซดาส่วนอันนี้
อันนี้ยีสต์
ยีสต์เอ๊ะมันขาดอะไรไปอันหนึ่ง
มีน้ำตาล
อ๋อดีน้ำตาลนะครับตัวนี้ดีน้ำตาลเออทุกอันซื้อก็ซื้อเอาตลาดนี่แหละ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ต้องสั่งเขา
เออ สั่งสั่งที่ไหนครับ
สั่งที่ตลาดใหม่ศาลายา
อ๋อคุณนาย
เพราะ อ่า
คุณนายปรินดา
ปรินดา
คือต้องสั่งเขาเพราะว่ามันแพงเขาจะไม่ค่อยเอามาขายกัน
เออ เหรอดีน้ำตาลแพงเหรอครับ
ใช่ค่ะโลละสี่ร้อย พี่ซื้อทีครึ่งโลสองร้อยสี่สิบบาท
อ๋อครับกว่าจะใช้หม้ดก็นานแหละเนาะ
โอ
นานค่ะ
แพงมากเลย
ก็เนี่ยได้เกือบครึ่งกระปุกอันเนี้ยครึ่งโล ที่จะใช้โอ้ได้หลายเดือนค่ะเพราะว่าเราใช้ทีละน้อย
ครับ
พี่นุกอย่าเปิดดิลมมันจะเข้า
เดียว ไม่เป็นไรเปิดดูเฉยๆนะ
อ่ะ เสร็จแล้วครับวันนี้เออต้องขอขอบคุณพี่พี่อะไรนะ
เวลา ค่ะ
พี่รักษินา
พี่นาจริงๆด้วย
พี่นานะครับขอบคุณพี่นานะครับพี่นาแกจะขายเช้านี่อยู่ที่อ่าเขาเรียกอะไร
หน้ามอ
หน้ามหาลัยมหิดลนะครับส่วนตอนเย็นนี่จะไปขายที่ตลาด
กองโย
คลองโยงนะครับตรงสะพานคลองโยงเลยวัดเทพนิมิตรไปนะครับข้ามสะพานตรงวัดเทพนิมิตรไปนะก็ตอนเย็นก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับท่านที่จะ ต้องการที่จะมาดูวิธีการทำหรือวิธีการทอดนะครับตอนเย็นก็ไปดูกันถ้าอยากจะรู้วิธีการทำแป้งอย่างไรก็มาสอบถามพี่นาได้นะครับก็มาตรงนี้ตอนช่วงเช้านะครับเลิกแบบนี้สิบโมงแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วขายหมดแล้ว
ทุ่มประมาณสิบโมงที่ไม่มีลูกค้า
ครับครับ
แต่ถ้าเช้านี้ไม่มีลูกค้าไม่มีเวลาได้คุย
ก็สามารถติดต่อได้ขอเบอร์
ค่ะ
เบอร์นิดนึงครับ
ก็ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าสาม
เก้าเก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าสาม ก็ติดต่อได้นะครับสำหรับอันนี้ที่เอาไปวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นชีสนะครับเพื่อสำหรับเอามาทำแล้วผมจะมาให้พี่ดูด้วยว่าพอทำแบบนี้จะได้เวลาใช้ก็จะได้เอาไปขายต่างๆใช้ได้
ได้ได้ ได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ